สวัสดีครับทุกคนวันนี้ MA Auto Re v i e w วิจะพาทุกท่านมาสัมผัสสุดยอดยนต์ประกรรมระดับลักชัวรี่ที่หลายคนใฝ่ฝันรถคันนี้คือโร l l s รอย c e g ก o ส t รุ่นปี2026ที่มาพร้อมความหรูหราเหนือระดับดีไซน์ใหม่ที่ยกระดับความโดดเด่นและสมรรถนะที่ทรงพลังผสมผสานกับความนุ่มนวลได้อย่างลงตัวถ้ามองจากภายนอกโร l l s รอย c e Ghost 2026ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นแบรนด์ที่สง่างามแต่มีการปรับโฉมให้ร่วมสมัยมากขึ้นตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เรียบหรู เน้นความโค้งมนที่ดูทันสมัยและแข็งแรงกระจังหน้าแพนทอนกริลวแบบใหม่ขนาดใหญ่ที่ส่องแสงได้มีไฟส่องสว่างด้านในเพิ่มความหรูแบบเฉพาะตัวไฟหน้าเป็นแบบ LED matrix ที่ดีไซน์คมชัดให้ความรู้สึกดุดันและล้ำสมัยในเวลาเดียวกันล้ออลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เพิ่มความโอบอ่าและที่พิเศษคือการเก็บรายละเอียดในทุกจุดของตัวรถตั้งแต่เส้นโครเมียมจนถึงงานพ่นสีที่หรูหราระดับงานศินละปะ โรซรอยโกลส์2026ไม่ได้มีดีแค่ความหรูภาานอกแต่ยังมาพร้อมสมรรถนะที่เหนือชั้นเครื่องยนต์เป็นซิน v 12ขนาด6.75ลิตรวินเทอร์โบให้กำลังมหาศาลกว่า563แรงมา้าพร้อมแรงบิด850นิวตันเมตรการเร่งจาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้เพียง4.6วินาทีเท่านั้นซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถที่มีน้ำหนักและความหรูหราแบบนี้ ระบบเกียร์อัตโนมัติ8ปสปีดท,ทำงานร่วมกับระบบ GPS Satellite Idle Transmission ที่สามารถประเมินเส้นทางล่วงหน้าแล้วเลือกเกียร์ให้เหมาะสมก่อนที่ผู้ขับจะถึงทางโค้งหรือทางลาดชันทำให้การขับขี่ลื่นไหลและสมูทในทุกสภาพถนนช่วงล่างของโรสรอยซ์โกส์สองใช้เทคโนโลยี p าร์น่า s ูสเ s ชันซิสเต็มที่เป็นการผสมผสานกล้องตรวจจับสภาพถนนกับระบบการสะเทือนอัจฉริยะทำให้รถสามารถปรับการทำงานได้เรียลไทมเพื่อลดแรงกระแทกทุกการขับเหมือนลอยอยู่บนพรมวิเศษ สมกับคําว่า l u ว u r ่อย่างแท้จริงเสียงรบกวนจากภายนอกถูกเก็บออกไปเกือบทั้งหมดภายในห้องโดยสารเงียบสงบจนผู้โดยสารสามารถพูดคุยกันได้เบาๆหรือเพลิดเพลินกับเพลงจากระบบเสียงคุณภาพสูงได้อย่างเต็มอารมณ์เมื่อเข้ามาดูภายในโรสรอยโกสสอ2พความรู้สึกแรกคือความหรูหราเหนือระดับห้องโดยสารถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่มีรายละเอียดสุดพิถีพิถันเบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงที่ผ่านการทดสอบอย่างดีที่สุดรองรับสรีระทุกส่วนได้อย่างสมบูรณ์แบบ และยังมาพร้อมระบบนวดอุ่นและปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางวัสดุตกแต่งเป็นไม้แท้และโลหะขัดเงาที่เลือกได้ตามความต้องการของลูกค้าพื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังผู้โดยสารสามารถยืดขาได้เต็มที่เทคโนโลยีภายในห้องโดยสารก้ล้ำสมัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง Bespoke Audio ที่ออกแบบพิเศษให้เข้ากับห้องโดยสาร r o l l s r o y ให้คุณภาพเสียงใสคมชัดราวกับอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัวที่เพดานยังมาพร้อมฟีเจอร์ Starlight Headliner ไฟเส้นใหญ่ออปติกนับพันดวงที่ส่องประกายเหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเพิ่มบรรยากาศโรแมนติกและหรูหราเหนือคำบรรยายด้านความปลอดภัย r o l l s r o y c g 2026มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบเตือนการชนด้านหน้ากล้อง360องศาและระบบช่วยจอดอัจฉริยะทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกเส้นทางราคาของ Rolls-Royce g 2026ก็อยู่ในระดับที่สมกับความหรูหรา โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ350,000ดอลลาร์ 350, สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ12ล้านบาทขึ้นไปทันนี้ขึ้นอยู่กับการตกแต่งแบบเบสโปกที่ลูกค้าสามารถเลือกวัสดุสีและรายละเอียดต่างๆได้ตามใจซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์โรสรอยที่มอบความพิเศษไม่เหมือนใครให้กับเจ้าของทุกคนันโดยรวมแล้วโรสรอยโกส์2026คือยนต์ประกรรมที่ผสมผสานความหรูหราเหนือนระดับสมรรถนะอันทรงพลังและความสะดวกสบายขั้นสูงสุดเข้าไว้ด้วยกัน มันไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์แห่งความสาเร็จและรสนิยมที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของได้อย่างชัดเจนสําหรับใครที่ใฝ่ฝันถึงความหรูหราเหนือระดับโรลส์รอยส์2026คันนี้คือคํำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด